สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรานะคะในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะคะ พบกันได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ วันนี้นะคะยุ้ย Technical Support นะคะ
ผมเหมา support เหมือนกันครับ
ค่ะ จะมาทำหน้าที่นะคะ ตอบคำถามกับคำถามที่เพื่อนๆถามมานะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรายการของเราเป็นวันแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะติดตามนะคะ แล้วก็ไม่พลาดในส่วนของคลิปใหม่ๆนะคะ ที่พวกเราได้นำเสนอกันนะคะ ค่ะ ถามมาต่อไปในวันนี้นะคะ สนับสนุนโดย Rabbit Prototype บริการทำชิ้นงานต้นแบบหรือ Low Volume Production ได้อย่างครบวงจรตั้งแต่สแกนและ Reverse Engineering ขึ้นรูปออกแบบปรับปรุง ชิ้นงาน3มิติ ตลอดไปจนถึงผลิตเป็นชิ้นงานต้นแบบภายในระยะเวลาที่รวดเร็ว แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพพร้อมทั้งเอาใจใส่ในการให้บริการอย่างเต็มที่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นที่หน้าจอได้เลยค่ะ ค่ะ มีผู้ใช้งานนะคะ เขาอยากจะรู้ว่า นอกจากเกียร์ standard นะคะ ที่มีในโปรแกรม SolidWorks แล้วอะค่ะ มันยังมีโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบเกียร์ที่สามารถที่จะเอามาใช้ร่วมกับโปรแกรม SolidWorks ได้ไหมคะ
ได้ครับก็ สำหรับคนที่ต้องการจะใช้เกียร์ที่เป็น shape สำหรับกัดงานนะครับได้จริงๆนะครับก็
ค่ะ
จะมี plugin ที่เป็น partner กันนะครับก็คือตัว Gear Tag นะครับอย่างบนหน้าจอผมเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับหน้าจอ plugin นะครับก็ จะเห็นตรงบริเวณกลางหน้าจอนะครับตรงที่เป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จะเป็นนะครับ standard แล้วก็พารามิเตอร์นะครับของเกียร์นะครับ
ค่ะ
เราต้องกรอกตรงนี้ให้ตรงนะครับ
อืม
พอกรอกเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะโชว์ preview อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับบริเวณด้านขวาเนี่ยนะครับสามารถซูมนะครับกด play มันก็แสดงการหมุนนะครับหรือ เปลี่ยนทิศ
แสดงการเคลื่อนไหวการทำงานอ๋อค่ะ
ใช่ครับ หรือจะลองให้มันตะแคงเป็นภาพ isometric view ดูก็ได้นะครับ
อื ม ค่ะ
ทีนี้นะครับเวลาจะใช้งานนะครับสมมุติกรอกค่าเสร็จปุ๊บกด export ไปที่ SolidWorks เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ plugin ตัวนี้เขาก็จะมีเกียร์หลายๆประเภทนะครับมี spur helical bevel นะครับพวกนี้นะครับ belt chain นะครับ pulley นะครับ
ค่ะ
มีเฟือง worm gear ที่เป็นตัวหนอนด้วยนะครับช่องถัดไปนะครับแล้วก็ เกียร์ที่เป็น spline นะครับ
ค่ะ
โอเครวมถึงอันนี้คือ spline นะครับก็จะมีข้างนอกกับข้างในนะครับสองฝั่งแล้วก็
อื ม
ตัวนี้นะครับ cylindrical ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเป็น ellipse นะครับ
อื
เป็นวงรีนะครับก็มีด้วยนะครับ
ม ค่ะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะคะ
เพียงแต่ว่าเพื่อนๆนะครับหรือ user ที่จะใช้งานเนี่ยนะครับเราจะต้องไปเช็คว่า standard ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โอเค ทีนี้พอเราเซตค่าเสร็จนะครับ ก็ กด create part นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคกดปั๊บนะครับ
ค่ะ
ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับเขาจะ export ไปที่นะครับ หน้าต่าง SolidWorks แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เขียนคือ
อืมแค่เรา
โปรแกรมมันก็จะสร้างนะครับ สร้างเนื้อแล้วก็ cut อันนี้คือชิ้นที่1นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเมื่อกี้มันเป็นเฟืองตัวนำกับตัวตามขบกันอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวเล็กเสร็จแล้วก็นี่ครับขึ้นสเก็ตใส่โปรไฟล์ cut
อืมมันจะ automatic ให้เลยค่ะ
pattern นะครับ อันนี้คือชิ้นที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับเขาก็จะเปิด assembly ขึ้นมาเอาเฟือง2ตัวของเรามาประกอบกันให้นะครับ
อืมค่ะ
พอประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ อันนี้ผมเปิดมาที่ Front View นิดนึงนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้คือ mate เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
อื ม
เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ้ถือว่าง่ายมากเลยนะคะ เขาก็จะ automatic ตามค่าที่เรากรอกแล้วก็เขียนชิ้นงานออกมาเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็ ถ้าเกิดฝั่งที่เป็นเหมือนกับ user ที่เป็นฝั่งผู้ผลิตนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องไปดูว่าตรงกับมาตรฐานบริษัทไหมนะครับ แต่ว่าสมมุติว่า ถ้าเป็นฝั่งออกแบบนะครับ อยากได้เฟืองที่เอาไปประกอบกับชิ้นงานของตัวเอง
ค่ะ
หรือว่าเอาไปปริ้นนะครับสำหรับ
ค่ะ
3D printer ตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้ปริ้นได้เลยนะครับ
อืมค่ะ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ